บทที่ 1741 เนื่องจากหมาชาวมีลูกแก้วดูดเลือดกับสายเลือดบรรพชนไปหลี่อยู่ในตัวจึงทำให้เขาคลุ้มคลั่งตอนนี้มีเพียงไม้เท้ากายสิทธิ์จากตี้ชุนเท่านั้นที่จะสามารถเอาลูกแก้วดูดเลือดออกมาจากตัวหมาชาวได้ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะถูกลูกแก้วดูดเลือดควบคุมไปตลอด แต่ว่าความแข็งแกร่งที่หมาชาวแสดงออกมาตอนนี้แม้แต่หยางเฉินก็สู้ไม่ได้ถ้ารอให้หมาชาวฆ่าไปหลี่เยี่ยนได้สำเร็จแล้วหยางเฉินเองจะสามารถควบคุมหมาชาวได้ยังไง คิดได้เช่นนั้นสายตาของหยางเฉินก็หันไปยังผู้แข็งแกร่งชุดดำแล้วพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมว่าในเมื่อคุณมาที่ราชวงศ์เฟิงในเวลานี้น่าจะมีเป้าหมายอยู่แล้วคุณต้องการอะไรก็พูดมาตามตรงเถอะ ชายหน้ากากผู้แข็งแกร่งชุดดำก็หันมาทางหยางเฉินดวงตาที่ซ่อนอยู่สีดำคู่นั้นลึกเกินอย่างถึงราวกับมองหยางเฉินได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จากนั้นก็มีขวดหยกปรากฏขึ้นในมือเขาหนึ่งขวดเพียงนิ้วดีดออกขวดหยกขวดนั้นก็ลอยมาที่หยางเฉิน หยางเฉินรีบรับมันเอาไว้ขมวดคิ้วแล้วถามไปว่านี่คืออะไร ผู้แข็งแกร่งชุดดำพูดออกมาว่านี่คือยาสะกดวิญญาณมันสามารถสะกดลูกแก้วดูดเลือดที่อยู่ในใจของน้องชายแกได้ขอแค่เขากินเข้าไปก็จะได้สติกลับคืนมา ก่อนหน้านี้ฉันก็ได้พูดไปแล้วด้วยสภาพของเขาตอนนี้อย่างมากจะอยู่ได้แค่3วันต่อให้กินยาสะกดวิญญาณเข้าไปแล้วก็ยังไม่เพียงพอฉันสามารถช่วยได้ด้วยการผนึกลูกแก้วดูดเลือดในตัวของเขาเอาไว้ได้ชั่วคราวเท่านั้น เต็มที่ก็ได้แค่7วันหรือก็คือภายใน7วันนี้แกจำเป็นต้องเอาไม้เท้านั่นมาให้ได้ไม่อย่างนั้นหลังผ่านไป7วันเขาจะมีเพียงจุดจบเดียวก็คือร่างกายระเบิดจนตาย พอได้ฟังผู้แข็งแกร่งชุดดำพูดกับเรื่องที่จะต้องสืบทอดตี้ชุนทำให้เขามีลางสังหรณ์ว่าผู้แข็งแกร่งชุดดำที่อยู่ตรงหน้าเหมือนกำลังจะเล็งตี้ชุนอยู่ หยางเฉินถามไปว่าถ้าคุณช่วยพวกเราแล้วคุณอยากได้อะไรจากพวกเราเป็นการตอบแทน หลังจากที่ได้ฟังหยางเฉินพูดผู้แข็งแกร่งชุดดำก็หัวเราะออกมาเบาๆแล้วถามไปว่าทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นละการที่ฉันช่วยพวกนายจำเป็นต้องได้อะไรจากตัวพวกนายด้วยเหรอ หยางเฉินพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยว่าเราไม่ได้รู้จักกันแล้วทำไมคุณถึงต้องช่วยพวกเราด้วย ผู้แข็งแกร่งชุดดำพูดไปว่าฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแค่อยากให้นายรับปากว่าจะทำอะไรให้ฉันเรื่องหนึ่ง หยางเฉินตกใจด้วยความสามารถของคุณยังมีอะไรที่ยังทำไม่ได้อีก ทำไมยังต้องให้ผมช่วยคุณด้วย ถ้าหากว่าเรื่องที่คุณให้ผมไปทำเป็นสิ่งที่ผิดมนุษยธรรม ผู้แข็งแกร่งชุดดำพูดออกมาอย่างใจเย็นว่าเรื่องที่ผิดมนุษยธรรมฉันไม่มีทางให้นายไปทำแน่นอนส่วนเรื่องที่ฉันจะให้ทำอะไรนั้นมันก็ยังไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้ เพียงตอนนี้นายยินดีจะตอบรับคำขอของฉันไหมขอเพียงนายรับปากฉันก็จะช่วยผนึกลูกแก้วดูดเลือดในร่างกายของน้องชายนายให้ หยางเฉินถามจะให้ผมช่วยคุณทำอะไรอย่างน้อยก็น่าจะบอกให้ผมรู้ก่อนไม่ใช่เหรอ ผู้แข็งแกร่งชุดดำตอบตอนนี้ยังคิดไม่ออกรอฉันนึกออกแล้วค่อยบอกนายก็แล้วกัน หยางเฉินขมวดคิ้วขึ้นมาเขาไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้ถามอีกฝ่ายบอกตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ว่าจะให้ไปทำอะไรเขาค่อยตัดสินใจง่ายหน่อย แต่อีกฝ่ายกลับยังคิดอะไรไม่ออกกลับให้ตัวเองตอบรับคำขอซะแล้วเหรอ นายคิดว่าตัวเองในตอนนี้ยังมีทางเลือกอื่นเหลืออีกอยู่หรือเปล่า พอเห็นหยางเฉินไม่พูดผู้แข็งแกร่งชุดดำจึงถามไปด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย หยางเฉินหันมองไปยังหมาชาวที่ไม่เหลือสติแล้วจากนั้นก็หันมามองผู้แข็งแกร่งชุดดำกัดฟันแล้วพูดไปว่าตกลงผมรับปากแต่ว่าเรื่องที่ผิดมนุษยธรรมผมไม่มีทางไปทำเด็ดขาด ตกลงตามนั้น ผู้แข็งแกร่งชุดดำพูดขึ้นแล้วยื่นมือข้างหนึ่งไปทางหยางเฉิน พอหยางเฉินจับมือของอีกฝ่ายถึงได้รู้ว่ามือของอีกฝ่ายแก่ชรามากเหมือนกับหนังที่หุ้มอยู่บนกระดูกบ่งบอกว่าอีกฝ่ายอายุมากแล้ว บูม ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นแล้วเห็นร่างของไปหลี่เยี่ยนกระเด็นลอยออกไปพร้อมกระอักเลือดอยู่กลางอากาศออกมา ลมปราณวิถีบูในตัวของไปหลี่เยี่ยนลดลงราวกับคลื่นทะเลที่ซัดสาดและหายไปอย่างรวดเร็ว หมาชาวคำรามออกมาขยับร่างกายไปปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าไปหลี่เยี่ยนแล้วทำการโจมตีลงไปอีกที ปัง ในวินาทีแห่งความเป็นความตายไปหลี่เยี่ยนได้กลิ้งหลบไปบนพื้นอย่างรวดเร็วหมาชาวโจมตีลงไปในตำแหน่งที่เขาเคยอยู่ทำเอาเศษดินหินกระจัดกระจายราวกับระเบิดลงยังไงยังงั้น พวกแกต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น จู่ๆไปหลี่เยี่ยนก็พูดด้วยสีหน้าที่ดุร้ายพูดจบเขาก็โยนวัตถุบางอย่างที่มีขนาดเท่าไข่ไก่ไปทางหมาชาว บูม เกิดเสียงดังขึ้นเศษดินหินกระจัดกระจายและมีควันสีขาวมากมายพวยพุ่งออกมา หลังจากที่ควันจางหายไปยังคิดว่าไปหลี่เยี่ยนยังจะนั่งยิ้มอยู่ตรงนั้นอีกไหมล่ะ หมาชาวที่สูญเสียเป้าหมายไปแล้วก็ได้โจมตีมั่วๆไปทุกทิศทางราวกับกำลังปลดปล่อยความโกรธที่อยู่ในตัวออกมาเต็มที่ ปังปังปัง สิ่งก่อสร้างของราชวงศ์เฟิงที่อยู่รอบๆต่างพังทลายลงไปย่อยยับ หยางเฉินขมวดคิ้วขึ้นมา พยายามมองหาไปหลี่เยี่ยนแต่กลับไม่สามารถสัมผัสลมปราณในตัวของอีกฝ่ายได้เลย แสดงว่าอีกฝ่ายได้เผ่นหนีไปจากราชวงศ์เฟิงแล้ว ทันใดนั้นผู้แข็งแกร่งชุดดำก็ได้พูดออกมาว่าด้วยความสามารถของนายในตอนนี้ถ้าอยากรู้ว่าเขาหายไปไหนแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะตระกูลไปหลี่มีวิธีปิดบังลมปราณของตัวเอง หยางเฉินรีบมองไปทางผู้แข็งแกร่งชุดดำแล้วถามไปว่าท่านรู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่ไหน รู้หรือไม่รู้แล้วมันสำคัญไฉน การแสดงออกของอีกฝ่ายชัดเจนมากว่าไม่อยากเข้ามายุ่งเรื่องระหว่างหยางเฉินกับตระกูลไปหลี่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้แข็งแกร่งชุดดำกับหยางเฉินไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน หยางเฉินจ้องมองผู้แข็งแกร่งชุดดำอย่างลึกซึ้งจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่าตอนนี้ท่านจะช่วยผนึกลูกแก้วดูดเลือดในตัวน้องชายผมได้แล้วใช่ไหม ผู้แข็งแกร่งชุดดำไม่ตอบอะไรแล้วมองไปยังหมาชาวที่กำลังโจมตีอย่างบ้าคลั่งจากนั้นก็ขยับขาอย่างกระทันหันหายไปจากจุดที่เคยอยู่ทันที ตุบตุบตุบ วินาทีต่อมาเขาก็ไปปรากฏตัวอยู่ข้างๆหมาชาว ส่วนนิ้วของเขาก็จิ้มลงไปตามจุดต่างๆบนร่างกายของหมาชาวอย่างรวดเร็ว หมาชาวในตอนนี้ราวกับผีดิบหลังจากที่เขาถูกจี้จุดให้หยุดอยู่กับที่ บทที่ 1742 ทันทีหลังจากนั้นก็พบว่าหมาชาวที่กำลังคลุ้มคลั่งตัวอักษรเลือดบนใบหน้าก็ค่อยๆจางหายไป ลมปราณที่เคยบ้าคลั่งก็ได้หายไปในทันทีเช่นกัน แล้วร่างกายของหมาชาวก็อ่อนแรงล้มลงกับพื้น หยางเฉินพุ่งตัวเข้าไปปรากฏตัวอยู่ข้างๆหมาชาวแล้วรับเขาเอาไว้ แล้วมองไปยังผู้แข็งแกร่งชุดดำด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมแล้วพูดไปว่าขอบคุณครับ ผู้แข็งแกร่งชุดดำพูดออกมาอย่างใจเย็นว่าจำที่ฉันพูดเอาไว้นายมีเวลาแค่7 วัน ถ้าภายใน7 วันยังเอาไม้เท้ากายสิทธิ์จากตี้ชุนมาไม่ได้ลูกแก้วดูดเลือดจะทำลายผนึกออกส่วนน้องชายของนายก็จะไม่สามารถทนรับแรงกดดันที่อยู่ภายในลูกแก้วดูดเลือดได้จนร่างต้องระเบิดออก สิ้นเสียงวินาทีต่อมาเขาก็อยู่ไกลออกไปนับ10 เมตรจากนั้นร่างของผู้แข็งแกร่งชุดดำก็หายไปจากสายตาของหยางเฉินทันใด หยางเฉินจ้องไปทางที่ผู้แข็งแกร่งชุดดำจากไปกัดฟันแล้วพูดขึ้นว่าถ้าคุณกล้าหลอกผมผมรับรองว่าจะทำให้คุณได้ชดใช้อย่างสาสมแน่นอน เดิมทีเขาก็มีโอกาส2 ครั้งที่จะได้สืบทอดตี้ชุนแต่เพียงกลัวตี้ชุนที่ออกสู่ยุทธภพจะไม่สามารถควบคุมได้จึงได้ล้มเลิกความคิดนี้และไม่อยากให้คนอื่นมุ่งเป้าไปที่ตี้ชุนด้วย สิ่งที่คิดไม่ถึงคือตอนนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งไม้เท้านั่นจึงทำให้เขาคิดหนัก ในตอนนั้นเองจักรพรรดิเฝิงก็ได้ปรากฏตัวจ้องมองหมาชาวที่กำลังไม่ได้สติด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมอย่างถึงที่สุด พลางพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมว่าพวกแกไม่รู้เลยว่าการที่พวกแกคิดจะฆ่าไปหลี่เยี่ยนราชวงศ์เฝิงกับพวกแกในอนาคตจะต้องพบเจอกับภัยอันตรายมากขนาดไหน หยางเฉินจ้องมองจักรพรรดิเฝิงพลางกล่าวอย่างใจเย็นต่อให้ฟ้าจะถล่มเราก็จะต้านมันไว้ให้ได้ พูดจบหยางเฉินก็อุ้มหมาชาวขึ้นมาแล้วค่อยๆเดินออกจากราชวงศ์เฝิงไป ในตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้วแค่อยากกลับไปที่เยียนตูให้เร็วที่สุดจากนั้นก็หาทางเอาตี้ชุนมาไว้ในครอบครองให้ได้เพียง7 วันนั้นมันสั้นมากๆเมื่อเลยกำหนดไปผนึกในตัวของหมาชาวคลายออกผลลัพธ์ที่ตามมาจะร้ายแรงมาก เมื่อเห็นหยางเฉินพาหมาชาวจากไปแววตาของจักรพรรดิเฝิงก็มีแต่ความเยือกเย็น ท่านพ่อ ในตอนนั้นเองเฝิงจื้อเอาก็มาถึงข้างๆแล้วพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมว่า ไม่ว่ายังไงเขาก็เป็นสายเลือดของราชวงศ์เฝิงนะครับ ท่านพ่อไม่คิดจะช่วยหมาชาวจริงๆเหรอครับ จักรพรรดิเฝิงพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าแกจะให้ฉันช่วยยังไง ช่วยมันแบกรับความโกรธของตระกูลไปหลี่อย่างนั้นเหรอ เฝิงจื้อเอากัดฟันแล้วพูดไปว่า ท่านพ่อคิดว่าการที่พวกเราไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของหมาชาวตระกูลไปหลี่ก็จะยอมปล่อยราชวงศ์ของเราไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอครับ ในเมื่อเป็นไปไม่ได้แล้วทำไมเราถึงต้องผิดใจกับหมาชาวและหยางเฉินด้วยล่ะ ผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งที่บรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น6ก่อนอายุ30แถมยังมีพลังเทียบเท่าแดนเหนือเทพขั้น7ชั้นยอดคนหนุ่มแบบนี้ต่อให้อยู่ในตระกูลบูโบราณก็คงหาคนที่สองไม่ได้แล้วมั้งขอรับ พวกเราเก็บตัวมานานขนาดนี้แล้วถึงเวลาที่ราชวงศ์ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเพื่อแสดงศักยภาพของเราจะดีกว่าไหมครับ จักรพรรดิเฝิงมองไปที่เฝิงจื้อเอาสีหน้าเคร่งขรึมอย่างถึงที่สุดเขารู้ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนั้นก็มีเหตุผลไปหลี่เยี่ยนเกือบตายอยู่ที่ราชวงศ์เฝิงถึงราชวงศ์เฝิงจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ยังไงเรื่องมันก็เกิดขึ้นที่ราชวงศ์ตัวเอง ด้วยความบ้าอำนาจของตระกูลบูโบราณต้องไม่มีทางปล่อยราชวงศ์เฝิงไปง่ายๆแน่ จักรพรรดิเฝิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าถึงเวลาที่ราชวงศ์เฝิงต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างซะแล้ว เมื่อได้ยินอย่างนั้นเฝิงจื้อเอาก็ดีใจขึ้นมาในทันที ทว่าในวินาทีต่อมาจักรพรรดิเฝิงก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังอีกทีว่าฉันตั้งใจจะให้เจียหยีแต่งไปที่ราชวงศ์อู่ถ้าเราสองราชวงศ์มาร่วมมือกันเราก็สามารถรับมือกับตระกูลไปหลี่ได้แล้ว จากการคาดการณ์ของเขาผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพของตระกูลไปหลี่น่าจะมีมากกว่าราชวงศ์เฝิง2เท่าราชวงศ์อู่ก็แข็งแกร่งพอๆกับราชวงศ์เฝิงถ้าสามารถร่วมมือกันได้ก็พอจะรับมือกับอีกฝ่ายไหว เฝิงจื้อเอาถึงกับใบหน้าแข็งทื่อไปทันทีหันมองจักรพรรดิเฝิงแล้วพูดไปว่าท่านพ่อสิ่งที่ผมหมายถึงก็คือเราสามารถหาทางฟื้นฟูความสัมพันธ์กับหยางเฉินได้เขาอายุยังน้อยก็บรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น6แล้วแถมยังมีสายเลือดคลั่งอีกด้วยแน่นอนว่าเบื้องหลังต้องมีคนใหญ่คนโตคอยสนับสนุนอยู่แน่ หมาชาวเป็นพี่น้องที่ร่วมเป็นร่วมตายกับเขาขอแค่เรายอมรับหมาชาวแล้วเป็นฝ่ายขอโทษก่อนพวกเขาต้องไม่มีทางปฏิเสธความหวังดีของเราอย่างแน่นอน อีกอย่างตอนนี้พวกเขากำลังลำบากถ้าเราเป็นฝ่ายมอบมิตรภาพให้เองสำหรับพวกเขาแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่ใช่เหรอครับ จักรพรรดิเฝิงขมวดคิ้วแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าแกหมายถึงให้ฉันไปขอโทษหยางเฉินอย่างนั้นเหรอ เฝิงจื้อเอารีบอธิบายผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นเพียงให้ผมสามารถเป็นคนออกหน้าได้เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายดีขึ้น จักรพรรดิเฝิงพูดด้วยความโมโหหุบปากไปเลยนะ คิดจะให้ราชวงศ์เฝิงของเราไปก้มหัวให้กับลูกนอกคอกที่ถูกขับไล่ออกไปงั้นหรือนอกจากฉันตายเถอะ เรื่องนี้ต่อไปห้ามพูดถึงอีก ฉันจะติดต่อกับทางราชวงศ์อู่เพื่อพูดถึงเรื่องการแต่งงานแล้วรอให้พวกเขาเป็นฝ่ายมาสู่ขอ พูดจบจักรพรรดิเฝิงก็สะบัดแขนเสื้อแล้วเอามือไขว้หลังเดินจากไปทันที ได้ยินเช่นนี้เฝิงจื้อเอาก็ขมวดคิ้ว เขารู้ดีการแสดงออกของหยางเฉินกับหมาชาวก่อนหน้านี้ได้ทำให้จักรพรรดิเฝิงโกรธมาก ถ้าไม่ใช่เพราะกังวลเรื่องอำนาจที่อยู่เบื้องหลังหยางเฉิน เกรงว่าเขาคงลงมือกับหยางเฉินไปนานแล้ว พอคิดได้อย่างนั้นเฝิงจื้อเอาก็พูดด้วยสีหน้าที่กังวลว่า ราชวงศ์เฝิงได้สูญเสียพันธมิตรที่ดีมากคนหนึ่งไปจริงๆซะแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมเขารู้สึกมั่นใจในตัวหยางเฉินมากจริงๆบทที่ 1743 ชายหนุ่มที่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพเยี่ยงนี้ บวกกับพรสวรรค์ด้านวิถีบูที่โดดเด่น ขอแค่ไม่อายุสั้นต่อไปคงต้องมีชื่อเสียงที่เลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลกแน่นอน คนที่มีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดเช่นนี้ท่านพ่อไม่น่าตาบอด พ่อคะพ่อเรียกหาหนูเหรอ เมื่อเฝิงจื้อเอากลับไปถึงคฤหาสน์เฝิงเจียหยีก็มาหาเธอยังไม่รู้เรื่องที่จักรพรรดิเฝิงจะให้เธอแต่งไปอยู่ที่ราชวงศ์อู่ เฝิงจื้อเอาชี้ไปยังโซฟาข้างๆแล้วพูดไปว่านั่งก่อนสิ หลังจากที่เฝิงเจียหยีนั่งลงไปแล้ว เฝิงจื้อเอาก็พูดออกมาว่า ในใจแกคิดว่าหยางเฉินเป็นยังไงบ้าง เฝิงเจียหยีชะงักไปครู่หนึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อของตนถึงได้ถามเช่นนี้ จู่ๆภาพของหยางเฉินก็ปรากฏขึ้นมาในหัวของเธอ คนที่อายุไล่เลี่ยกับเธอแต่กลับมีความสามารถเทียบเท่าแดนเหนือเทพขั้น7ชั้นยอด แล้วยังมีเรื่องตอนที่ทั้งคู่อยู่ในห้องลับของคฤหาสน์กลางเขาหยีเหอ หยางเฉินที่ท่าทางสงบเป็นสุภาพบุรุษ พอคิดถึงตรงนี้นางจึงพูดออกไปว่าเขาเป็นคนที่เก่งที่สุดที่หนูเคยพบเจอมาแล้วค่ะ แล้วเฝิงจื้อเอาก็ถามต่อว่าถ้าหากว่าพ่อให้แกแต่งงานกับเขาแกจะยินยอมไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้เฝิงเจียหยีก็ทำหน้าตกใจตกตะลึงผ่านไปพักใหญ่ เธอถึงพูดออกมาว่าพ่อคะจู่ๆทำไมพ่อถึงจะให้หนูแต่งงานกับเขาล่ะคะ ด้วยความโดดเด่นของเขาพูดตามตรงหนูไม่คู่ควรกับเขาหรอกค่ะ อันที่จริงเธอรู้สึกประทับใจในตัวหยางเฉินมากจริงๆ แต่เธอก็รู้ตัวเองดีคนเก่งขนาดนี้จะมาชอบเธอได้ยังไง ถ้าหยางเฉินยินดียอมรับเธอเธอก็พร้อมที่จะแต่งด้วยไม่มีปัญหาแน่นอน เฝิงจื้อเอาพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าเมื่อกี้ปู่ของแกจะให้แกตงไปอยู่ที่ราชวงศ์อู่แล้วใช้เหตุผลนี้ร่วมมือกับราชวงศ์อู่เพื่อรับมือกับตระกูลไปหลี่ในอนาคต ว่าไงนะคะ เฝิงเจียหยีทำหน้าตกใจท่านปู่จะให้หนูแต่งงาน เธอคิดไว้นานแล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง การที่เกิดเป็นผู้หญิงของราชวงศ์ก็มีแต่ต้องกลายเป็นผู้เสียสละในการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ของตระกูลอยู่แล้ว เธอจึงไม่เคยคาดหวังในความรักมาก่อน แต่การที่จู่ๆได้มารู้ว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นเครื่องสังเวยของการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ เธอก็รู้สึกไม่พอใจมาก ในเวลานี้เฝิงจื้อเอาพยักหน้าพลางกล่าว แกเป็นลูกสาวที่ฉันเอ็นดูมากที่สุด ถ้าไม่ใช่เพราะแกเป็นผู้หญิงในอนาคตคงได้เป็นจักรพรรดิเฝิง ยังไงซะฉันก็ไม่อยากให้แกแต่งงานกับคนที่แกไม่ได้รัก ดังนั้นฉันเลยอยากถามแกว่าแกชอบหยางเฉินหรือเปล่า ถ้าแกชอบเขาก็ไปติดต่อเขาซะหาทางทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้หญิงของเขาให้ได้ จากที่ฉันรู้มาเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพมาก เพื่อเพื่อนคนหนึ่งก็มาถึงที่ราชวงศ์เฝิงอย่างไม่เกรงกลัวอะไร แล้วยังพาเขากลับไปได้อีกด้วย แกเองก็เห็นแล้ว ถ้าแกได้กลายเป็นผู้หญิงของเขาเขาก็ไม่มีทางทำผิดต่อแกแน่นอน หลังจากที่เงียบไปพักใหญ่ในที่สุดเฝิงเจียหยีก็ได้พูดออกมา พ่อคะ หนูไม่เหมาะกับเขาหรอก เขารักครอบครัวของเขามากต่อให้หนูจะพยายามเข้าหาแค่ไหน เขาก็ไม่มีทางยอมรับหนูได้แน่ จากที่หนูรู้มาเขาได้แต่งงานและมีลูกแล้ว ในเวลานี้เฝิงจื้อเอาพูดขึ้นมาว่า คนที่อายุยังน้อยก็บรรลุถึงแดนเหนือเทพได้แล้ว ทั่วจิ๋วโจวนอกจากในตระกูลบูโบราณแล้วยังมีตระกูลไหนที่มีผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพที่อายุน้อยอย่างแกอีก เจียหยีแกเป็นถึงลูกสาวของเฝิงจื้อเอาคนนี้เลยนะ หยางเฉินนั้นโดดเด่นมากก็จริงแต่แกก็ไม่ได้แย่ถ้าแกสามารถกลายเป็นผู้หญิงของเขาได้สำหรับราชวงศ์เฝิงของเราแล้วมันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เฝิงเจียหยีส่ายหัวแล้วพูดด้วยสีหน้าที่จริงจังว่า พ่อคะถ้าหนูเดาไม่ผิดพ่อชอบพอในตัวหยางเฉินเลยเข้าไปพูดกับท่านปู่ว่าจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับหยางเฉินแต่กลับถูกท่านปู่ปฏิเสธใช่ไหมคะ ด้วยเหตุนี้พ่อเลยอยากให้หนูเข้าหาเขาโดยตรงต่อให้กลายเป็นผู้หญิงของเขาไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใช่ไหมคะ ด้วยวิธีนี้เมื่อในอนาคตยามใดที่ราชวงศ์ตกอยู่ในอันตรายหยางเฉินจะเห็นแก่หน้าหนูแล้วก็มาช่วยพวกเราราชวงศ์เฝิงใช่ไหมคะ เฝิงจื้อเอาทอดถอนหายใจพลางกล่าวว่าตามที่ฉันคิดเลยปิดบังอะไรแกไม่ได้จริงๆถูกต้องฉันมีความคิดแบบนี้ชายหนุ่มที่อายุยังน้อยก็สามารถบรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น6ได้อีกทั้งยังมีฝีมือเทียบเท่าแดนเหนือเทพขั้น7ชั้นยอดฉันไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไปเท่านั้น การที่ราชวงศ์เฝิงทำผิดต่อเขาต้องไม่เป็นเรื่องดีอย่างแน่นอนในเมื่อปู่ของแกไม่ยอมฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเขาแต่ว่าฉันอยากจะลองดู ถ้ามันเกิดสำเร็จขึ้นมาอนาคตของราชวงศ์เฝิงก็มีแต่จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเท่านั้นไม่ใช่เหรอ เจียหยีพ่อก็หวังว่าถ้าเป็นไปได้แกจะหาทางกลายเป็นผู้หญิงของเขาให้ได้ มีแค่แบบนี้จึงจะสามารถทำให้เขามายึดติดกับราชวงศ์เฟิงได้ การทำแบบนี้ก็ไม่ได้เพื่อใครอื่นเลยเพราะโดยหลักๆแล้วมันก็เพื่อความสุขของแกทั้งนั้น ตอนนี้คนที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของแกได้ก็มีแต่หยางเฉินคนเดียวเท่านั้น บทที่ 1744 ในขณะนี้เฟิงเจียหยีก็กัดริมฝีปากแดงไว้แน่นๆคำพูดของบิดาก็มีเหตุผลจริงๆเธอเองก็เข้าใจนิสัยของหยางเฉินว่าเป็นคนรักพวกพ้องแต่จักรพรรดิเฟิงก็ไม่ยอมอ่อนข้อแถมยังไม่ยอมให้บิดาอ่อนข้อเอ่ยปากสร้างมิตรภาพก่อนอีกด้วย แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ถ้าอนาคตเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับราชวงศ์เฟิงแล้วก็หยางเฉินกับหมาชาวไม่มีทางยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างแน่นอน ยังไงก็ตามถ้าเธอสามารถกลายเป็นผู้หญิงของเขาได้ต่อให้ไม่สามารถกลายเป็นคนรักของเขาอย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนใจสักคนถ้าในวันที่ราชวงศ์เฟิงตกอยู่ในอันตราย หยางเฉินที่เป็นคนให้ความสำคัญกับมิตรภาพไม่แน่ก็อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยก็เป็นได้ หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่นานเฟิงเจียหยีก็พยักหน้าพลางกล่าวว่าหนูสามารถรับปากพ่อได้ว่าจะเข้าหาเขาดูแต่จะกลายเป็นผู้หญิงของเขาได้หรือเปล่านั้นหนูก็ไม่กล้ารับปาก ได้ยินในสิ่งที่ลูกสาวพูดเฟิงจื้อเอาก็ดีใจยกใหญ่และรีบพูดไปว่าพ่อเองก็หมายความอย่างนั้นถ้าเป็นผู้หญิงของเขาไม่ได้อย่างน้อยเพียงกลายเป็นเพื่อนที่ดีของเขาก็ได้ งั้นแกรีบดำเนินการตั้งแต่ตอนนี้เลยรีบตามหยางเฉินกับหมาชาวไปเลยนะตอนนี้หมาชาวยังไม่ได้สติอีกอย่างลูกเมียของหมาชาวกับผู้หญิงที่ชื่อเฟิงเสี่ยวหวานก็ยังหาตัวไม่เจอ เป็นช่วงเวลาที่หยางเฉินต้องการความช่วยเหลือพอดีและเป็นโอกาสอันดีที่แกจะได้เข้าใกล้เขา เฟิงเจียหยีพยักหน้าหมุนตัวแล้วออกไปทันที ตามที่เฟิงจื้อเอาคาดไว้หยางเฉินยังไม่ได้รีบออกจากราชวงศ์เฟิงตอนนี้หมาชาวกำลังเจ็บหนักไม่ได้สติไอ้หลินกับเฟิงเสี่ยวหวานรวมถึงเสี่ยวจิ้งอันก็ยังหาตัวไม่เจอ สิ่งที่เขาต้องทำอย่างเร่งรีบตอนนี้คือตามหาคนเหล่านี้ให้เจอจากนั้นก็รีบออกจากราชวงศ์เฟิงไปทันที ในเวลานี้ในเมืองราชวงศ์เฟิงณโรงแรม5ดาวแห่งหนึ่ง ภายในห้อง Presidential Suite หยางเฉินกำลังโทรหาใครบางคนและพูดไปว่าปล่อยข่าวออกไปในอีก3วันผมจะจัดศึกชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูขึ้นที่เมืองเยนตูโดยตรง เฉียนเปียวที่ได้รู้เรื่องนี้ก็พูดด้วยความตกใจว่าพี่เฉินพี่ต่อต้านการออกสู่ยุทธภพของตี้ชุนมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมถึงจะจัดงานนี้ขึ้นล่ะครับ ศึกชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูมีขึ้นเพื่อเจาะจงหาผู้ชนะและถ้าอยากได้ครอบครองตี้ชุนก็จำเป็นต้องกลายเป็นคิงแห่งเยนตูให้ได้เท่านั้น หยางเฉินพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าทำตามที่ผมบอกก็พอ เฉียนเปียวตอบกลับในทันทีได้ครับ สำหรับหยางเฉินเขามีเวลาแค่2 วัน หมายถึงถ้าใน2 วันนี้ยังตามหาไอ้หลินกับเฟิงเสี่ยวหวานและไอ้ตัวเล็กไม่เจอ หยางเฉินก็จะพักเรื่องตามหาไปก่อน ในขณะที่มองดูหมาชาวที่นอนไม่ได้สติบนเตียง คิ้วของเขาก็ขมวดเป็นปมทันที เขาจึงนั่งทำสมาธิลงข้างเตียงฝึกฝนเทคนิคการหายใจขั้น7ของคัมภีร์ต้าเต้าเทียนหยาน และมันได้เริ่มทำงานอีกครั้งพลังชีวิตก็เอ่อล้นออกมาจากร่างของเขาอย่างรวดเร็ว พลังชีวิตนี้ด้วยการควบคุมของหยางเฉินมันก็ค่อยๆเคลื่อนไปที่ร่างกายของหมาชาว หยางเฉินรู้แค่ว่าผลลัพธ์ของคัมภีร์ต้าเต้าเทียนหยานนั้นอัศจรรย์มาก ในตอนที่เขาบาดเจ็บถ้าฝึกฝนคัมภีร์ต้าเต้าเทียนหยานก็สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าบาดแผลในร่างกายตัวเองฟื้นฟูกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเรื่องที่ว่าจะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของคนอื่นได้หรือเปล่านั้น เขาเองยังไม่รู้ก็ได้แต่ต้องลองดูเท่านั้น แต่ทว่าไม่นานเขาก็หยุดฝึกไม่รู้ว่าเป็นเพราะหมาชาวเจ็บหนักเกินไป บวกกับยังไม่ฟื้นคืนสติหรือเปล่า จึงไม่สามารถดูดซับพลังงานนี้ได้ หรือคัมภีร์ต้าเต้าเทียนหยานจะรักษาได้แค่ตนเองแต่ไม่สามารถรักษาให้คนอื่นได้ ดูท่าแล้วคงต้องพักเรื่องการรักษาให้นายไว้ก่อนซะแล้ว หยางเฉินพึมพำกับตัวเอง หมาชาวเจ็บหนักและไม่ได้สติก็จริง แต่ก็ยังไม่หนักจนถึงแก่ชีวิต ไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยหมาชาวไว้คนเดียวเช่นนี้ แต่เป็นเพราะเขาเข้าใจอย่างชัดเจนว่า ตอนนี้มีแต่ต้องตามหาหมอเทวดาเฟิงเสี่ยวหวานให้เจอ ไม่แน่นางอาจจะมีวิธีรักษาหมาชาวก็ได้ ทว่าในตอนนั้นเอง เสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้นจากนั้นก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังตามมา คุณหยางคะฉันคือเฟิงเจียหยีค่ะ หยางเฉินขมวดคิ้วทันใดไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆนางถึงมาที่นี่ เขาเดินไปเปิดประตูมองไปยังอีกฝ่ายที่ยืนอยู่หน้าประตู และพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยว่ามีธุระอะไรเหรอครับ เฟิงเจียหยีจ้องมองหยางเฉินด้วยใบหน้าที่ซับซ้อน พลางกล่าวว่าฉันแค่อยากช่วยคุณ ฮือฮือ หยางเฉินหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา เขากับราชวงศ์เฟิงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว เกรงว่าจักรพรรดิเฟิงปู่ของนางอยากจะรีบตัดขาดความสัมพันธ์กับฉันจะแย่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่คุณกลับจะมาช่วยผมเนี่ยนะ คิดได้เช่นนี้เขาจึงกล่าวว่า นี่คุณยังไม่รู้อีกเหรอว่าน้องชายของผมประกาศไปแล้ว เฟิงเจียหยีรีบพูดไปว่าท่านปู่ก็ส่วนท่านส่วนฉันก็คือฉันฉันไม่เคยคิดที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับพี่หมาชาวสักหน่อยนี่ ตอนนี้ลูกเมียของพี่หมาชาวยังหาไม่เจอ ยังมีเฟิงเสี่ยวหวันหมอเทพที่คุณพูดถึงอีกที่ยังหาไม่เจอเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ตอนนี้พี่หมาชาวก็กำลังเจ็บหนักยังไม่ฟื้น ถ้าคุณยอมรับความช่วยเหลือจากฉัน มันก็น่าจะลดภาระให้คุณไม่มากก็น้อยไม่ใช่หรือไง ได้ยินเช่นนี้หยางเฉินก็เงียบไปทันทีเขากับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รู้จักกันมากนักแค่เคยไปตามหาคนของเขาที่ห้องลับกลางภูเขาคราวนั้น แค่การพบกันในเวลาเพียงสั้นๆไม่กี่ครั้งเช่นนี้เขาจึงยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ในใจคิดยังไง ไหนจะบิดาของนางเฟิงจื้อเอาอีกตอนที่เฟิงจื้อหยวนกำลังจะระเบิดตัวเองเพื่อทำให้ไปหลี่เยี่ยนเจ็บหนัก เขาก็ยังช่วยขอร้องอ้อนวอนเฟิงจื้อหยวนแทนหมาชาวต่อหน้าจักรพรรดิเฟิงด้วยจนแทบขาดใจ ยังไงก็ตามเหตุการณ์นั้นมันจึงชนะใจหยางเฉินไปแล้ว เมื่อนึกถึงตรงนี้เขาจึงพูดไปว่าคุณอยากช่วยผมจริงๆเหรอ ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใดแอบแฝงใช่ไหม ด้วยคำว่าต้องเป็นผู้หญิงของเขาให้ได้ทำให้เฟิงเจียหยีแสดงสีหน้าลังเลออกมาแวบหนึ่งนางจึงพูดตามตรงด้วยท่าทางที่จริงจังว่าที่ฉันมาช่วยคุณความจริงก็เพื่อที่จะได้เข้าหาตัวคุณค่ะ หยางเฉินถึงกับอึ้งและเข้าใจขึ้นมาทันทีนึกไม่ถึงว่าผู้หญิงคนนี้จะซื่อตรงได้ถึงขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่ได้โกรธแต่กลับอยากรู้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงต้องการเข้าหาตัวเอง เขาจึงมองไปที่นางแล้วถามไปว่าปู่ของคุณรีบตัดขาดสัมพันธ์กับผมถึงขนาดนั้นแต่คุณกลับเข้าหาผมเพราะพ่อของคุณบอกให้คุณทำแบบนี้ใช่ไหม เฟิงเจียหยีพยักหน้าพ่อของฉันก็ทำเพื่อราชวงศ์เฟิงและทำเพื่อฉันด้วยเขามองเห็นอนาคตในตัวคุณโดยคิดว่าต่อไปในภายภาคหน้าคุณจะต้องเป็นเทพสงครามในโลกใบนี้ถ้าสามารถเข้าหาคุณได้ หากในอนาคตราชวงศ์เฟิงตกอยู่ในอันตรายคนที่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพอย่างคุณก็จะเลือกให้ความช่วยเหลือกับพวกเราราชวงศ์เฟิงนั่นคือเหตุผล อีกอย่างต่อให้ไม่สามารถกลายเป็นผู้หญิงของคุณได้อย่างน้อยก็ขอให้ได้เป็นเพื่อนกับคุณก็ยังดี นอกจากนั้นท่านปู่ของฉันยังได้ตัดสินใจว่าจะให้ฉันแต่งเข้าไปที่ราชวงศ์อู่เพื่อป้องกันการรุกรานของตระกูลไปหลี่ด้วยการแต่งงานแบบคลุมถุงชนนี้ถ้าฉันได้กลายเป็นผู้หญิงของคุณแล้วคุณก็คงไม่ปล่อยให้ฉันถูกบังคับแต่งเข้าราชวงศ์อู่แน่นอนหรอกใช่ไหมคะ อันที่จริงหยางเฉินไม่ได้ใจอ่อนเพราะความจริงใจของเฟิงเจียหยีแต่ทว่าเขาอดไม่ได้ที่จะขำออกมาดังๆคนอะไรช่างพูดประโยคที่มันตรงไปตรงมาได้เยี่ยงนี้โดยที่สีหน้าไม่แปรเปลี่ยน